สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ แฟนๆหวยช่องหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ สวัสดีวันที่สมาชิกนะครับ ทุกๆท่านจะโชคดีถูกหวยนะครับ รางวัลใหญ่หรืออาจจะถูกสองตัวหรืออาจจะถูกสามตัวนะครับ ในงวดของวันนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ยังไงก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่เฮงๆปังๆกันสำหรับในแฟนๆหวยเด็ดจัดไปแฟนๆนะครับชัยดวงเฮงนะครับเนาะก็ช่วงนี้อาจจะบรรยากาศแปลกๆไปเนาะไม่ได้เหมือนบรรยากาศเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มางานขาวดำนะครับที่จังหวัดขอนแก่นเนาะนะครับเนาะก็ คนที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ คนที่จากไป ก็ขอให้นะครับได้ไปสู่ในที่ภพภูมิที่ดีนะครับเนาะอ่ะนะครับ คนอยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับที่กำลังผิดหวังที่กำลังนะครับสูญเสียคนรักไป ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับ ยังไงก็นะครับสู้ๆนะครับ ยังไงก็คนที่อยู่ก็ต้องเดินหน้าสู้กันต่อไปนะครับเนาะอ่ะนะครับ ก็สำหรับเป็นประจำในทุกๆงวดเนาะสำหรับในเลขไหนนะครับ เลขไหนที่มาเยอะสุดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ในแต่ละงวดเนาะซึ่งในงวดที่แล้ว ก็ที่ผมเคยบอกไว้ว่ามันมักจะมาในที่ในสองสูตร หรือไม่ก็สามสูตรนะครับ ส่วนมากถ้ามาให้มาเยอะๆนี่หกสูตรหรือห้าสูตรนี่ไม่ค่อยมานะครับ ไม่ค่อยมาจริงๆเลยนะครับ มาสองสูตรสามสูตรนะครับ ก็ก็มันก็เนาะนะครับน่าคิดเหมือนกันนะงวดที่แล้วก็ให้นะครับเขียนไปที่ในสองสี่เนาะก็ก็มีหลายๆท่านนะครับ โชคดีกันไปงวดก่อนก็มีในที่สามสูตรหรือสองสูตรนี่แหละที่เป็นห้าแปดนะครับแล้วก็โชคดีกันไปนะครับ ก็ผมก็ได้อัดคลิปไว้ล่วงหน้าแล้วแหละนะครับเนาะก่อนที่จะมานี่นะครับ ก็ก็ไปดูกันเนาะตัวเลขไหนที่มาเยอะสุดนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับแฟนๆในทุกๆหวยเลยว่าจะเป็นหวยลาวพัฒนานะครับที่ช่องหวยลาวเนาะหรือหวยฮานอยนะครับในที่ช่องคนดวงเฮงก็ต้องขอบคุณเนาะสำหรับในการติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับ ก็ ผมว่าจะเล่านะครับ ทีแรกว่าจะอัดคลิปเล่าแล้วแหละ แต่แต่ก็เนาะมันมันมันยังไงมันด่วนไปนะครับ ก็เลยเอา ที่ความฝันงวดที่แล้วเนาะความฝันในงวดที่แล้วน่ะซึ่ง ที่ผมฝันนะครับว่าไปไปไป ไปเห็นเห็นเขาจุดธูปเนาะนะครับเสียดายนะครับเสียดายตื่นก่อนเนาะตัวแรกเห็นเป็นศูนย์แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตัวที่สองนี่เป็นตัวไหนนะครับ แต่ไปเราไปเพ่งเล็งกับรถมากไปนะครับ หรือไม่แน่งวดนี้อาจจะมาออกเลขรถก็ได้นะครับห้าแปดสามที่ผมกำลังนั่งอยู่นี้นะครับ รู้สึกว่านะครับจะอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับในรถคันนี้ไปไหนมาไหนปลอดภัยนะครับ แถมยังหวยก็ออกบ่อยนะครับเนาะก็ยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกนานนะครับเนาะไปไหนมาไหนปลอดภัยรถคันนี้ไปทำบุญมาไหนนี่โอ้ไปหลายวัดแล้วนะครับรถคันนี้นี่ก็ก็งวดนี้ใครอาจจะอยากจะติดตามเลขนี้ก็ ห้าแปดสาม นะครับทะเบียนรถนะครับเนาะแล้วก็ผมว่าผม ผมว่าผม ผมเชื่อเซนส์ตัวเองนะครับผมว่านะครับหรือไม่ก็หรือผมคิดไปเองก็ได้นะครับผมว่าในงวดนี้นะครับก็ อาจจะเป็นเลขใกล้ตัวผมนี่แหละนะครับเนาะก็ยังไงก็ลองลองติดไว้นะครับอ่ะนะไม่ต้องพูดมากนะครับเราไปดูเลขไหนมาเยอะสุดกันเลยนะครับผม
อ่ะโอเคนะครับก็สำหรับในเลขไหนที่มาเยอะสุดซึ่งในงวดที่แล้วนั่นแหละนะครับเนาะในงวดที่แล้วก็ก็ผลที่ออกนะครับก็จะเป็นในที่หก สี่สองเนาะแล้วก็จะเป็นในที่ในศูนย์เก้านะครับ หกสี่สองศูนย์เก้าก็เหมือนเดิมนะครับเนาะเหมือนเดิมซึ่งมักจะมาในสูตรที่สามแล้วก็ในสูตรที่สองเนาะก็แปลกเหมือนกันนะครับเนาะมาสองสี่สี่สองนั่นแหละ นะครับก็สมาชิกท่านเก่าๆที่ติดตามกันไปนี่ก็น่าจะรู้แล้วว่ามันชอบมาในสูตรที่สองแล้วก็ที่สามจริงๆเลยนะครับที่ให้สูตรที่ให้มาเยอะๆนี่มักจะไม่มานะครับเนาะก็หรือว่างวดนี้จะมานะครับก็อาจจะเอา งวดเก่าก็ได้เนาะเพราะว่าปกติมันชอบเอาเนี่ยนะงวดเก่ามาออกนะครับในงวดถัดมาก็ในงวดล่าสุดนะครับจะได้ในเลขไหนก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับสำหรับในงวดของวันที่สิบหกเด้อนะครับ เลขไหนมาเยอะสุดนะครับก็บางท่านถามว่าทำไมไม่ลงกันเร็วนะครับเพราะว่าผมก็ลงเป็นปกติทุกๆงวดแบบนี้เนาะนะครับช่วงเช้าๆนะครับเนาะ เลขไหนมาเยอะสุด เป็นประจำทุกๆงวดเด้อนะครับผมจะลงในเช้าวันหวยออกนั่นแหละนะครับเนาะเลขไหนมาเยอะสุดนะครับ หลายๆท่านก็โชคดีกับในชุดนี้มาแล้วนะครับเนาะอ่ะเลขไหนมาเยอะสุดก็จะมีนะครับตั้งแต่ห้าสูตรสี่สูตรสามสูตรนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ในนะครับสองสูตรเนาะ ก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับผ่านมาหลายๆสูตรนะครับมีสูตรไหนที่ถูกใจหรือเปล่านะครับเนาะ ทุกสูตรนะครับมีเข้ามีหลุดเด้อเอาไปดูเป็นแนวทางนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้าเด้อนะครับว่าจะออกตัวไหนนะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงเฮงปังปังกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะเอาเริ่มนั้นตั้งแต่ในห้าสูตรเลยนะครับ ห้าสูตรนะครับก็จะเป็นในเลขนี้นะครับเลขนี้ก็ยังติดมาเกือบทุกๆงวดเลยนะครับก็จะเป็นในเลขในที่เก้าแปด นะครับแปดเก้านี่แหละ คู่เดียวนะครับเลขนี้เลขเดียวเลยนะครับ แปดเก้าเก้าแปดนี่ให้มาทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ก็หรือว่ามันจะถึงเวลาแล้วนะครับที่เลขนี้จะออกสักทีนะครับเนาะหลากหลายสูตรที่ให้มาในเลขนี้โดยเฉพาะในปกสลาก ซึ่งในเลขนี้ปกสลากใน สูตรเนี้ย ซึ่งเข้ามาตรงๆสองงวดติดแล้วนะครับ นี่สูตรลับใครอยากตามต่อก็ตามได้นะครับงวดที่แล้วเข้าเนาะ อ่ะก็ขอให้โชคดีเนาะเนี่ยอาจจะจับไปตรงๆเลยเก้าแปดนะครับสลับในนะครับในสูตรปกสลากงวดที่แล้วก็เข้าตรงๆสี่สองเนาะในสูตรเนี้ย ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับเนาะต่อมาก็ มีแค่เก้าแปดแปดเก้านะครับห้าสูตรเนาะต่อไปก็จะเป็นในที่ในสี่สูตรสี่สูตรนี้ก็เนาะช่วงนี้นะครับเก้าเนาะเก้ามาแรงนะครับ หลายๆสูตรนะครับที่ให้มาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับ ก็นั่นแหละนะครับเนาะที่เป็นปกสลากงวดสูตรเมื่อกี้แหละก็ให้มาเก้าเจ็ดเหมือนกัน นี่แหละ หรือจะจับไปตรงๆเลยนะครับ ย้อนไปดูในปกวอแหวนเนาะนะครับ สถิตินี่ออกเก้าเจ็ดเยอะมากเลยนะครับปกสลากที่เป็นวอแหวนนี่รองสุดท้ายนะครับ ก็ใครชอบเลขนี้ก็นำไปจับนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเลขที่น่าสนใจนะครับซึ่งเนี่ย ศูนย์เจ็ดเก้าเป็นเลขห้องผมเนาะที่ผมเคยบอกนะครับเนี่ยแล้วก็ห้าแปดสามเนาะเลขรถเนี่ยซึ่งมันวนออกมาแค่นี้แหละ ที่ผมเคยบอกไปก่อนก่อนหน้านี้นะครับว่า เลขห้องถ้ามันออกมาแล้วมันน่าจะออกมาอีกนะครั้งก่อนก็เป็นศูนย์เก้าเนาะครั้งนี้อาจจะเป็นนะครับเจ็ดเก้าก็ได้นะครับเนาะหรือเป็นในศูนย์เจ็ดก็ได้ หรือจะมาออกเลขรถอีกนะครับ ซึ่งในงวดที่แล้วนี่ผมก็ คิดไม่ถึงเนาะนะครับว่ามันจะมาออกซึ่งมันก็นะครับในงวด ที่เป็นนั้นอะออกนะครับ ออกเก้าหนึ่งเก้าเนาะเก้าหนึ่งเก้าเนี่ย แล้วก็ห้าแปด ซึ่งมันออกเลขรถมานะครับ พอมาในงวดถัดมาผมก็นึกว่าจะออกเลขรถเนาะที่ไหนได้มาออกเลขห้องนะครับศูนย์เก้าเนี่ย แล้วก็เลขห้องนะครับ จากสถิตินะครับซึ่งมันจะมาออกเลขห้องอีกนะครับ เนี่ย ศูนย์เก้าเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นในเลขที่บ้านนะครับบ้านเลขที่แปดสิบเก้านะอันนี้บ้านเลขที่ที่ต่างจังหวัดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นห้องที่อยู่ ที่อยู่ชลบุรีทุกวันนี้ นี่แหละบางทีอาจจะเอาเลขไกลๆตัวเนาะบางทีนะครับอ่าบางทีเราอาจจะเอาเลขใกล้ๆตัวเรานะครับนำมาจับเนาะ นี่แหละเลขใกล้ตัวผมนะครับก็ลองนำไปพิจารณากันดู แล้วก็จะเป็นในศูนย์แปดนะครับ เนี่ยสี่สูตรก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสองคู่เนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในสามสูตร ก็จะเป็นเป็นในเลขที่นี้ เก้าห้าห้าเก้าเนาะ เลขนี้นี่เป็นตัวเลขที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ในตัวนี้ นี่เหมือนกันเลยนะครับ ให้มาสามสูตรทั้งสองตัวเลขนี้ก็นำไปกลับกันด้วยเด้อนะครับเนาะก็ขอให้โชคดีนะครับ ส่วนในสองสูตรนี้จะมีอยู่สามตัวเลขนะครับ ก็จะเป็นในที่ในศูนย์เจ็ด สองแปด แล้วก็ ศูนย์สาม นะครับ นี่แหละ ครบหมดทุกตัวเลขครบทุกสูตรแล้วนะครับสำหรับในงวดของวันที่ สิบหก นะครับพฤษภาคมเลขไหนมาเยอะสุดนะครับ ชอบใน สามกับสองสูตรนี่แหละนะครับเนาะเพราะว่ามันชอบออกมาในที่ในสามสูตรแล้วก็สองสูตรนะครับหรือจะตามในเลขห้องเนาะศูนย์เก้าไปแล้วอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดในงวดนี้ก็เป็นได้นะครับหรือจะกลับหัวเป็น จากเก้าเป็นหกหรือเปล่านะครับเนาะเดี๋ยวมาตามเลขรถนี่ อ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆกันนะครับกับเลขไหนนะครับมาเยอะสุดนะครับวันนี้วันดีเด้อนะครับก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านนะครับใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกในงวดนี้นะครับใครที่เคยถูกอยู่แล้วก็ขอให้ถูกเยอะๆยิ่งกว่าในงวดที่แล้วผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับใครที่โชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญทำทานด้วยนะครับไปช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกว่าเราซึ่งผมคิดว่าถ้าเราเป็นผู้ให้แล้วก็จะได้เป็นผู้รับที่ดีนะครับก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเนาะขอให้โชคดีเหมือนในงวดที่แล้วนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ